ทะเลหมอกตรงหน้าของเรา สวยมาก ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมด่างนะครับผม เมื่อวานนะครับผมก็ได้มานอนไร่คนเดียวเนาะ กะว่าตอนเช้าเนี่ยผมจะขึ้นไปบน ภูเขาเพื่อมองวิวสวยๆนะผมแล้วก็ดูทะเลหมอกตอนเช้านะครับว่าวันนี้มันจะมีหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อวานฝนตกเนาะตอนเช้านี้ก็จะมีโอกาสให้เราได้เห็นหมอกแล้วก็เห็นทิวทัศน์หรือว่าวิวสวยๆนะครับผม แต่ก่อนที่ผมจะไปเนี่ยผมกะว่าเดี๋ยวผมจะต้ม ชาใบกาแฟดื่มซะก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นไปนะครับเพราะว่า บนนั้นอากาศค่อนข้างหนาวนะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมมานอนตรงนี้คือเป็นไร่ของผมเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเลยขึ้นไปก็จะเห็น ทิวทัศน์สวยๆนะครับผมมองจากไร่ผมไปก็จะเห็นแบบทะเลหมอกเห็นทิวทัศน์สวยๆนะครับผม แต่ก่อนที่ผมจะไปผมว่าผมต้องก่อกองไฟก่อนแล้วก็ต้มชาดื่มก่อนนะเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ก่อกองไฟติดแล้วเนาะ ผมกะว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนเขาก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยลงมาต้มชากินเนาะเพราะว่า ถ้าเราไปสายเนี่ยก็ไม่แน่ว่าเราจะไม่เห็นทะเลหมอกนะครับผมแล้วก็เห็นวิวสวยๆนะครับผมเดี๋ยวผมก็น่าจะขึ้นไปบนเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยลงมาต้มชากินนะครับผม ไปกันนะครับผม โอ้ผมขึ้นมาสักพักก็ เหนื่อยเอาเรื่องเลยนะครับผม ที่ตรงหน้าผมก็คือเป็นดอกบัวตองนะผมที่ผมปลูกไว้ เพื่อกันไฟป่าเวลาหน้าร้อนเนาะไฟป่าจะได้ไม่ลามเข้ามาในไร่ผมแต่ว่า ผมปลูกไว้2 ปีแต่มันยังไม่โตเลยมันโตช้ามาก แต่ก็จะขึ้นไปบนเขาครับผมเกือบถึงแล้ว ทะเลหมอกตรงหน้าของเรา ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนเขาเนาะแล้วก็ตรงหน้าผมก็คือทะเลหมอกที่ผมบอกว่าตอนเช้าเนี่ยมันจะมีแต่ว่าก็ไม่ใช่มีทุกวันนะครับผมมันจะมีแค่บางวัน ซึ่งตรงนี้มันก็อยู่ตรงหน้าผมแล้ว ทะเลหมอกสวยมาก ตอนนี้ทะเลหมอกก็เริ่มลอยสูงขึ้นเนาะถ้าเกิดว่าเรามาช้ากว่านี้เราจะไม่เห็นทะเลหมอกแล้วก็ได้ แต่ว่าเรามา ทันเวลาพอดีครับผม อากาศสดชื่น ทะเลหมอกตรงหน้าของเราเนี่ยทุกวันนะครับผมก็อาจจะมีแต่ว่าบางวันก็จะมีไม่เยอะขนาดนี้ แต่ว่าวันนี้เรามาเนาะโชคดีเราก็ได้มาเห็นทะเลหมอกแบบสวยเต็มหน้าของเราเลย อากาศดีมากเลย วู้ ป่าตรงนี้นะผมที่มันมีทะเลหมอกได้ก็เพราะว่าป่าตรงนี้มันสมบูรณ์มากเลยนะครับทุกคน มันมีแต่ต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ ถ้าเกิดว่าต้นไม้เยอะๆแบบนี้นะผมช่วงเช้าก็พวกก้อนเมฆก็จะลงมาเอาน้ำจากพวกต้นไม้แล้วก็พวกน้ำค้างเนาะขึ้นไปทำเป็นฝนใหม่มันก็ทำให้เป็นพวก เกิดเป็นหมอกแบบนี้นะผมสวยมาก แล้วก็ ขาวลูกนั่นก็คือเป็นภูเขาแบบต้นไม้ล้วนๆเลย ไอ้ที่เราเห็นต้นไม้ที่แบบสีออกขาวๆไข่ๆนะครับผม นั่นคือเขาเรียกว่าต้นลูกกอนะครับผมซึ่งช่วงนี้เนี่ยมันก็กำลังออกดอกเลยออกเยอะมากยิ่งเขาไหนที่แบบว่ามีพวกต้นลูกกอเยอะๆนะผมก็จะเป็น ภูเขาสี ขาวหรือว่าสีไข่แบบนี้เลยนะครับผม โอ้หมอกเยอะมากสวยมาก แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพวกไร่ของชาวบ้านเนาะ แล้วก็ไร่ชาวบ้าน แล้วก็เราอยู่ตรงนี้เราก็สามารถมองเห็นวิว360องศาเลยเพราะว่า ตรงนี้ก็คือว่าจุดที่แบบว่าเกือบสูงที่สุดแล้วนะผม โอ้ตรงนู้นก็จะเป็นภูเขาเลย ก็มีหมอกด้วยนะผมแต่ว่ามันอยู่ไกลมาก ตรงนี้ก็จะเป็นไร่เนาะไร่สันเขา ยิ่งเรามานอนช่วงหน้าหนาวนะตรงนี้จะบอกแล้วว่าฟินมากแล้วก็สวยมากด้วยนะครับทุกคน แค่นี้ก็พอใจแล้วครับที่มาเห็นทะเลหมอกแบบนี้ สวยมาก ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินมาบนเขา มารับบรรยากาศสดชื่นสดชื่น สักพักหนึ่งนะครับผมก็ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะลงไป ต้มใบ กาแฟดื่มนะผมเพื่อทำเป็นชานะครับผม ซึ่งบางคนเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าใบกาแฟเนี่ยสามารถเอามาต้มทำเป็นชาดื่มได้นะครับผม ตอนเด็กเนี่ยตาผมก็ได้สอนผมนะว่า ใบกาแฟเนี่ยเราสามารถเอามาต้ม ดื่มเป็นชาได้นะครับผม แต่ว่ารสชาติของใบกาแฟเนี่ยมันก็ยังหลงเหลือคาเฟอีนอยู่นะผมทำให้เราเนี่ยดื่มเข้าไปแล้วทำให้เราเนี่ยมีแรงกระชุ่มกระชวยขึ้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็จะลงไป ต้มใบ ชากาแฟดื่มกันนะผม ก็ได้มารับบรรยากาศดีๆแบบนี้สดชื่นแบบนี้พอแล้วนะผม สูบลมเข้าไปแล้วรู้สึกว่าหิวข้าวทันทีเลยนะผม ไปครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เก็บใบกาแฟมาแล้วเนาะใบกาแฟก็อยู่ตรงหน้าผมนี่แหละเป็นกาแฟที่ผมปลูกไว้ 4-5 ต้นเนาะแต่ปีนี้มันก็ออกผลเยอะพอสมควร เดี๋ยวเราก็จะเอาใบกาแฟเนี่ยลนไฟเนาะให้มัน ไหม้หน่อยนึงแล้วก็หิวๆเนาะเราก็จะต้มใส่น้ำเลยแค่นี้เองครับง่ายๆครับผมเราก็จะได้กาแฟที่แบบใบกาแฟที่แบบว่า รสชาติเหมือนกาแฟเลยนะแต่ว่าความแรงอาจจะแรงไม่เท่ากาแฟนะครับผม เป็นแบบนี้เลย ตอนนี้เราก็ได้ลน ใบกาแฟไหม้แล้ว เกรียมแล้วนะครับผม แล้วก็เราก็จะต้มน้ำเลยแล้วก็ใส่น้ำนะผมก็ จะใส่น้ำต้มแบบง่ายๆเลย ใส่น้ำแบบนี้เลยนะครับผมแบบนี้เลย ว้าว แล้วก็ตั้งไฟครับผมง่ายๆก็คือแบบนี้เลย โอเคครับผม รอให้มันเดือดครับผมแล้วก็มันก็จะออกน้ำเป็นสีเหลืองๆหรือก็ส้มๆนะครับผมก็คือเสร็จแล้วพร้อมดื่มนะครับผม ว้าวตอนนี้มันก็ เดือดได้ที่แล้วนะครับผมชาก็เป็นสี ออกสีชาเลย แล้วก็จะไปเทใส่แก้วแล้วก็ดื่มกันครับผม ก็ตอนนี้เนาะผมก็ได้ ต้มชากาแฟเนาะ เสร็จแล้วก็ ออกเป็นสี น้ำผึ้งเลยนะครับผมรสชาติก็ ค่อนข้างเหมือนกาแฟนะครับผมแต่ว่ากลิ่นออก น้อยๆแล้วก็รสชาติก็แบบออกแบบอ่อนๆนะผมไม่ได้เข้มข้นอะไรมากก็ดื่มได้นะผมก็ถือว่าอร่อยเลย ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ดื่มชากาแฟเนาะแล้วก็ดูธรรมชาติตรงหน้าผมเนี่ยสวยมากเลย แล้วก็ได้ยินเสียงน้องแบบเสียงนกเนาะ ร้องแบบโอ้เพลินเลยนะครับผม ในคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยก็มานอนไร่เนาะแล้วก็ตอนเช้าก็ไปดู หมอกที่ไร่ของผมเนาะอยู่บนเขาแล้วก็มองไปเนี่ยเห็นแบบโอ้หมอกเยอะมากเลยก็ประมาณนี้เอง ในคลิปวิดีโอนี้ก็ คงต้องจบเท่านี้เลยนะผมก็ไม่ได้มีอะไรมากเลย คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูยังจบนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับว่าผมเนี่ยจะพาไปนอนตรงไหนครับแล้วก็พาไปดูวิวอะไรแบบสวยๆแบบนี้อีกนะผมก็ คลิปนี้ก็ต้อง จบเท่านี้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ บ๊ายบาย